สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวน้อยสีม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกบัวน้อยสีม่วงของเราวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะดูมืดๆนิดหน่อยนะคะ ตรงไส้ตรงกลาง เรามาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ชัด นี่นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ เป็นสีม่วงบานเย็นค่ะ เบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนพับนี้นะคะ เราขอใช้สีแดงค่ะ และเราก็จะมาตัดปลายของริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมอย่างนี้ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นเราก็เรียงริบบิ้นค่ะ และพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วบีบบีบตรงนี้ค่ะ ให้เป็นรอย จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา สองเส้นก่อนค่ะ โดยให้ด้านสั้นไว้ด้านหน้านะคะ ใช้เส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่จะนำมาลอดช่องเส้นที่หนึ่งนะคะ เราจะลอดทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็กางนะคะ ให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงลงไปตรงกลางค่ะ แล้วหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลาง แล้วก็พับริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ ที่สั้นลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบนนะคะ และเส้นซ้ายมือตรงนี้เราก็จะนำมาลอดช่องค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ เป็นการล็อกเหรียญด้วยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ ดูที่เส้นที่สั้นทั้งสี่ด้าน เราจะนำมาลอดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กันค่ะ โดยจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ไปทางขวามือนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะนำเอาปลายของเขาค่ะ มาสอดเข้ากับช่องด้านข้างตรงนี้นะคะ และปลายของริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านหน้าค่ะ ทีนี้พอเราดึงก็จะได้เป็นกลีบของบัวค่ะ จะแหลมๆแบบนี้นะคะ พยายามพับให้แหลมๆค่ะ จะได้สวยงาม นี่ค่ะ ให้เขาคมกริบเลย เส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังไปทางขวามือ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลังอีกรอบ แล้วก็นำเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบ พอเราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดทรงของกลีบให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ พยายามทำให้เขาได้ทรงที่เป็นกลีบแหลมๆนะคะ แล้วก็ดึงเขาให้กระชับค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเกสรด้านในกันค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างล่างนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ดึงมาแล้วหยิบไว้อย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง นะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ คือเส้นนี้ทับเส้นที่สาม จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำมือขวานะคะ จับริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็ม้วนเขาค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งซ้ายค่ะ กดตรงกลางเอาไว้ ทีนี้เราก็ ม้วนริบบิ้นค่ะ ม้วนวนไปประมาณ หนึ่งหรือสองรอบนะคะ ก็จะได้ตัวเกสร แบบนี้ จากนั้นก็จะเก็บริบบิ้น แล้วดึงริบบิ้นเส้นนอกค่ะ ออกมานะคะ จากนั้นคว่ำปลายมา ให้ ตัวปลายของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเสียบเข้าไป ก็จะได้กลีบที่เป็นทรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หยิบอีกเส้นหนึ่ง เส้นที่สองนะคะ โค้งปลายมาแล้วพลิกปลาย ให้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำค่ะ ทำไปให้ครบทั้งสี่กลีบ จริงๆว่าจะเปลี่ยนริบบิ้นให้ดูให้ชัดนะคะ ก็ลืมไปว่าสีแดงก็เวลาโดนแสงก็จะดูยากเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วค่ะ ก็ดึงแล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ก็จะได้ ด้านในนะคะ ซึ่งเป็นเกสรแล้วก็ กลีบ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านนอกอีกชั้นนะคะ โดยใช้เส้นนี้ค่ะ เส้นซ้ายมือนี้พับริบบิ้นไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วจับเขาให้ คมแบบนี้ค่ะ แล้วพลิกไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง ใช้ปลายของเขานะคะ เสียบเข้ากับด้านหลังของกลีบ นี่นะคะ พับกลีบลงมาแล้วก็เสียบไปด้านหลังค่ะ จะได้กลีบในทรง เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ เป็นกลีบแหลมๆ เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ และพับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่ง ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับด้านหลังของ กลีบนะคะ กลีบด้านหน้า ทำไม่ยากนะคะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ กลีบเขาก็จะมีปลายที่แหลมเหมือนกันค่ะ ทีนี้จัดให้สวยงามให้เท่าๆกัน สวยงามแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะหันมาด้านนี้แล้วก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ก็จะได้นะคะ ดอกบัว อันนี้เป็นบัวสีแดงนะคะ บัวน้อยสีแดง ส่วนที่เราทำเอาไว้ก็เป็น ดอกบัวน้อยสีม่วงค่ะ สวยงามมากเลยถ้าเกิดว่าเห็นของจริงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ